มื้อนี้ยายว่าสิตำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะ ใส่มะม่วงเปรี้ยวค่ะ ยายก็เตรียมพริก เตรียมกะปิ กะปิคุณแม่แสงเพิ่นแบ่งมาให้ค่ะ เพิ่นสั่งมาจากใต้พุ่นล่ะจ้ะ เพิ่นว่ากะปิแซ่บบ่เค็ม ไข่สี่ใบค่ะ อันได้ชะอมมาสองกำงามงามกับผักเนาะค่ะ ยายสิเริ่มเด็ดชะอมก่อนเนาะค่ะ ชุบไข่ทอดแล้วก็ตำน้ำพริกมื้อนี่ค่ะ ค่ะ ยายสิลูดชะอมเนาะค่ะนี่ค่ะ ชะอมอ่อนอ่อน นี่ค่ะ ชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิค่ะมื้อนี้อ่อนๆตักเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะยอดอ่อนๆ ทำอาหารบ้านๆกินค่ะ น้ำพริกกะปิทอดชะอมลวกผัก มีดอกแคดอกหอมค่ะ ยายสิลวก ยายมักกินผักเนาะค่ะ อันนี้ ก็บ่แข็งเนาะค่ะ ตัดเอาเลย อืม ร้อน ฝนลงวังหนึ่งหันเนาะค่ะ ผัก เพิ่นก็เลย ยอดแตกงามงามค่ะ นี่แข็งยายสิโลดเอา สองกำนี่ก็ ใส่ไข่สี่ลูกเนาะค่ะ ก็สิได้จานใหญ่พุ่นล่ะจ้ะ เด็ดเอาเนาะค่ะ อ่อนสะอ่อนมันโดนฝน นานๆกินเที่ยจังได้ นานๆจังเห็นสะอมชะอมเที่ยเนาะค่ะ นี่ก็ถูกเพิ่นขายถูกถูก อัน ลางเจ้าขายโลละร้อยขีดละสิบเนาะค่ะ นี่ยายว่าสิ สามขีดอยู่เนาะสองกำนี่ค่ะ ยายซื้อได้ถูกเนาะค่ะเพิ่นเอามาจากสวนเองเพิ่นมานั่งขาย ยายไปเห็นพอดีโอ้ คนซื้อนำเพิ่นหลายหลาย ได้มาสิบกำเท่านั้นละยายก็เอามาสองแล้วเนาะค่ะ ค่ะยายก็เด็ดเรียบร้อย ได้ถ้วยใหญ่เลยเนาะค่ะ ยายก็สิเอาลงในไข่ เดี๋ยวยาย ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยหนึงก่อนค่ะ ให้เพิ่นมีความนัวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยหนึง ไข่สี่ลูก ยายก็สิเอาชะอมลงเนาะค่ะ เตรียมทอด ยายสิทอดชะอมขึ้นมาก่อนค่ะ ยายจั่งสิ ตำน้ำพริกลวกผักเนาะค่ะ ไปค่ะไปทอดกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้วยใหญ่เลยค่ะ ค่ะยายนำไปทอดเนาะค่ะ ไข่สี่ลูกพอดีเลยจ้ะ เอาไปทอดกันเนาะค่ะ ยายก็ใส่น้ำมันไป พอประมาณเนาะค่ะ ยายสิเทศมึงว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อ๋อน้ำมันร้อนแล้ว เอาชะอมลงเนาะค่ะ เอาลงเทียเดียวเลยกระทะยาย ใหญ่ ทอดไฟปานกลางเนาะค่ะ ทอดไฟปานกลางไป นี่ค่ะ ชะอมยอดอ่อนๆนะคะ รอสักพักเนาะค่ะเนาะ ไฟแห้งย่านไหม้ยายก็เลย ลดไฟลงกลางๆ ทอดชะอมแล้วก็ลวกผักตำน้ำพริก อาหารบ้านๆเนาะค่ะ น้ำพริกกะปิทอดชะอม ข้างล่างก็เริ่มเหลือง ถ้าเร่งไฟแห้งก็สิไหม้ก่อนเนาะ ลองกลับนะ กลับเลย แกก็สิกลับ เกือบค่ะเกือบหลุดเฟ่ ค่ะ เหลืองซ้ำนี่ก็พอเนาะ นี่ค่ะยายก็ เดี๋ยวสิพลิกอีกด้านเนาะค่ะ ยายแน่ใจว่าสุกแล้วเพราะยายกดแล้วบ่มีไข่ปิ่นออกมาเนาะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะเหลืองงามค่ะ ยายก็สิเอากระทะนี่ละ ลวกผักเพิ่นว่าอันกระทะนี่ได้ทั้งทอดได้ทั้งต้มเพิ่นว่า ยายสิเอาขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็สิต้มน้ำ ลวกผักก่อนค่ะ ใส่ไว้ในเขียงก่อนเนาะค่ะ ยายก็สิเอาน้ำลง ก็สิมีน้ำมันนิดหน่อยลวกผักเนาะค่ะ เร่งไฟค่ะ เร่งไฟให้เดือด เพิ่นว่าสรรพคุณกระทะนี่ได้ทั้งทอดได้ทั้งต้มได้ทั้งแกงเพิ่นว่าเอาลองมึงเนาะค่ะ ปล่อยไว้ให้เดือดจักพักค่ะมันสิใส่ผักลงไป ผักก็เริ่มเดือดดีแล้วเนาะค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสิตักไอ้ดอกแคขึ้นมาก่อนค่ะเพราะดอกแคมันสุกเร็ว ตักดอกแคขึ้นก่อนเนาะค่ะ มันสิเละเกินไป แต่ว่าดอกหอมสิเอาขึ้นทีหลัง เดี๋ยวดอกหอมยายสิ ถิ่มไว้สักพักเนาะค่ะ ปิดไฟแล้วก็ ยายสิมา ตำน้ำพริกกะปิ อยากดอกหอมอยากให้นิ่มๆแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าอันดอกแคนี่สุกเร็ว นี่ค่ะ อันนี้ไว้เพิ่น ถิ่มไว้จักพักเนาะค่ะ เปิดไฟกลางเนาะ เอานิ่มๆ สวล่ะ จักหน่อยยายจังเอาขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าปิดไฟไว้คาไว้ในนี้เพิ่นก็สินิ่มอยู่ดอกเนาะค่ะ โอ้ เดี๋ยวยายสิอันนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยว ย้ายที่ก่อนเนาะค่ะ ยายก็เอาหม้อเขียบตั้งไฟอ่อนๆเนาะค่ะ ยายสิเอากะปิลงไปอังก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไปอังให้หอมๆก่อนค่ะ จั่งสิเอามาตำเนาะ แต่แม่น อยู่ต่างจังหวัดก็ ใส่ใบตองย่างเนาะค่ะ ห่อแล้วก็ย่าง นี่ค่ะ อังไฟเพิ่นหอมๆ จั่งเอามาตำ ยายเปิดไฟกลางไฟอ่อนๆค่ะ อังนี่ค่ะเพิ่นก็เกรียมแล้วค่ะข้างล่าง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะอังจ้ะ เพราะเพิ่นดอกหอมก็นิ่มแล้วค่ะ ยายสิเอาดอกหอมขึ้นบัดนี้ ยายปิดไฟแล้วก็ คาไว้ในกระทะเนาะค่ะ นี่ค่ะ นิ่ม ตั้งไว้ในหม้อให้เพิ่น หยดน้ำออกยายก็สิจัดลงจาน นี่ค่ะยายว่าสิ อันนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะ ยายสิหั่นอันนี้ก่อนค่ะ เห็นบ่คะ ยายสิหั่น ไอ้ชะอมชุบไข่ขึ้นมาก่อนเนาะค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำก่อนค่ะ ยายก็เลยว่าสิตำน้ำพริกกะปิทีหลังจัดการ ผักให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะแห้งๆค่ะ ยายบ่ได้ทอดฟูเด้อค่ะ บ่ให้เพิ่นอมน้ำมัน ใส่น้ำมันเล็กน้อยเนาะค่ะ ทอดด้านๆค่ะเพราะบ่เอามัน สวแล้วเนาะค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะยายก็สิจัด จัดลงจานก่อนค่ะ เดี๋ยวน้ำพริกยายก็สิตำทีหลังก็แล้วกัน ค่ะ แห้งดีค่ะบ่เยิ้ม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ หั่นชะอมทอดแห้งๆเรียบร้อยแล้ว เอาผักลงเนาะค่ะ เอาผักมาลงค่ะ ดอกหอมค่ะ ดอกหอมนานี่หวานหวานเนาะค่ะ เลยนี่ไปจักหน่อยก็ หากินยากค่ะกินก็แพงค่ะ ดอกหอมมันนี่เนาะค่ะ อันนี้ก็ดอกแคค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ นี่ค่ะจัดลงจานก่อน อันนี้ก็สิไป ตำน้ำพริกแล้วเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ นี่ค่ะ จัดผักจัดหยังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายไปตำน้ำพริกก่อนจ้ะ ใส่มะนาวลงไปยายก็ใส่มะม่วงลงไปเนาะค่ะ คนเข้ากันจักหน่อย บ่ได้ตำอีกแล้วเนาะค่ะคนเอาบัดนี้ ค่ะ ยายสิใส่น้ำ ต้มสุกลงไปค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำน้ำพริกกะปิ มะม่วงเปรี้ยว ค่ะ เดี๋ยวยายสิ ชิมมึงเนาะค่ะ รสชาติเพิ่น แต่บ่บ่ใส่ผงนัวหรอกค่ะเพราะว่ากะปิเพิ่นนัวอยู่แล้ว เพิ่นใส่มาแล้ว อืมกำลังดีเลยค่ะ เติมน้ำต้มสุกไปหน่อยเดียวค่ะ บ่เอาน้ำ หลายเนาะค่ะมันสิสด <laughs> มันสิจิ้มบ่ติด <laughs> โอ้ขอโทษค่ะ ยายก็สิพา ชิมไอ้ <laughs> สดน้ำไอ้พริกกะปิแล้วบัดนี้ ตักลงถ้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะเปรี้ยวของมะม่วง เปรี้ยวของมะนาวลูกเคิงเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิข้นๆค่ะ ยายบ่ใส่ หยังหลายดอกค่ะ แค่นี้แหละค่ะ กะปิเพิ่นก็ใส่ผงนัวมาให้แล้วค่ะ น้ำตาลตัดนิดหน่อยเนาะค่ะ ว้าว เรียบร้อยแล้วไปสิมากินกับยาย มาเด้อค่ะนี่ค่ะ ลวกผัก <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อกล่องมาไกลๆเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทอดชะอมค่ะนี่จิ้มลงไปก็สิติดเด้อค่ะเพราะว่ายายบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะค่ะยายชิมคำหนึ่งเนาะค่ะ อืมแซ่บ ตำด้วยผักลวกนิ่มๆเนาะค่ะ อืม ยั่วๆเลยค่ะ มาค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไข่ ยายก็ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แซ่บๆค่ะ มาค่ะมากินกับยายลี่ ตำน้ำพริกกะปิข้นๆ ใส่มะม่วงเปรี้ยวเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ มาชมคลิปให้มื้อนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ